ดูกันว่าเขารออะไรกันครับพวกนี้ เรื่องของเรื่องคือรอเข้ากรงครับ ไก่ เขารักอิสระเมียไก่พวกนี้แหละครับอยากจะเข้ากรงวันๆก็จ้องแต่จะเข้ากรง ดูครับถ้าเราเปิดกรงจะเข้าไหม น่า กรงเปิดแล้วไม่ได้แล้วต้องรีบเข้าบ้าน โอ้โห นี่แหละอยากเข้ามาทั้งวันแล้วนอน เฮ้ยพวกเราเข้าตามไปด้วยดีไหมเนี่ย คิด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 เดี๋ยวเราต้องเข้าไปบ้างแล้วแหละไอ้สองตัวนั้นมันเข้านำไปแล้ว เฮ้ย ก่อนอื่นต้องเข้าไปไล่ไอ้พวกชุดแรกออกมาก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะต้องเข้าไปไล่พวกชุดแรกออกมา ขัดขวาง ห้องที่เป็นฮาเลมของฉัน งานนี้เดี๋ยวอยู่ไม่นานก็ต้องมี ใครสักคนพุ่งออกมา อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย แก๊งขาวดำ สักพักเดี๋ยวก็จะโดน ตะเพิดออกมา กินกันไปก่อน กินไปก่อน คนละแก๊งกันอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ ใกล้ละใกล้โดนตะเพิดละ เดินวนละเดินวนละ คู่นี้เริ่มสร้างความรำคาญแล้วครับ ยังไงยังไงยังไงล่ะยังไง ยังไงล่ะยังไง อันนี้นี่เท่ากับเป็นโรงอาหารเลยนะครับ นั่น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  นั่น ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้โดนเตะออกมาละ ไปดีกว่าอยากมีเรื่อง